ตู้แช่ตู้เย็นก็ ขนลงมาจากชั้นสองชั้นสามนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นสู่ชั้นสองกันนะครับท่านผู้ชม วัดสวนแก้วนะครับซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับที่นี่ก็เป็น แหล่งรวมของเครื่องใช้ไฟฟ้านะผมต้องบอกว่าอย่างนั้นเพราะว่าเยอะมากเลย ชั้นที่หนึ่งนะครับ เป็นคอมนะชั้นที่สองก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ จักรยานไฟฟ้าจักรยานมือสอง ทีวีนะครับ เครื่องปั๊มน้ำมือสองนะครับ เสื้อผ้า เดี๋ยวมาร้าน อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ร้านคนสวย
ค่ะพี่พศ
<laughs> สวัสดีครับฝากไมค์นิดนึงครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ถือไมค์นิดนึงครับ
ถือถือได้เหน็บนะ
อ๋อหนีบได้หนีบได้
อืมมาไม่ไม่บอกไม่กล่าวเลย
<laughs> เป็นไงครับวันนี้สถานการณ์ขายเป็นยังไงบ้าง
ก็เงียบเงียบอยู่ค่ะพี่แต่ก็พอได้เดี๋ยวนะคะ
อ๋อ อ๋อครับผม
มันหนีบมันหนีบยังไงเนาะ
ครับอ๋อหนีบ
นะ
ก็งานนี้ครับหนีบถือก็ได้นะครับ
นี่เนาะ
คือต้องบอกว่า
โอเคค่ะ ค่ะสวัสดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ชื่อร้าน ครับผมร้านเราร้านอะไรเอ่ย
ชื่อร้านเนี่ยค่ะ A and N รับซ่อมและจำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าและใหม่ทุกชนิด
ครับผมนะก็อยู่บนชั้นที่เท่าไหร่เอ่ย
ค่ะ ชั้นที่สองค่ะ
ชั้นที่สองนะครับชื่อชื่ออะไรนะครับ
ค่ะ ชื่อน้องนกค่ะ
น้องนก <laughs> จำชื่อ
อ่าน้องนกชั้นสองค่ะวัดสวนแก้วชั้นสองนะคะ
น้องนกชั้น ชั้นสองนะครับ
อย่าไปชั้นอื่นนะมาชั้นสองอย่างเดียว <laughs> ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณพี่พศที่ที่ลง
โอ้ ครับ
YouTube ไปสองรอบก็มีการตอบกลับของลูกค้าที่น่ารักมากๆมาแล้วก็ดิ่งมาค่ะ
เออเหรอ อ๋อ
ต่างจากรอบแรกรอบแรกมาก็จะดิ่งขึ้นที่อื่น
อ๋อ
<laughs> ดิ่งกันร้านอื่นแต่รอบสองนี่คือดิ่งมาหาน้องนกแล้วก็เป็นลูกค้าที่น่ารักแล้วก็นกก็ให้ส่วนลดราคาไปค่อนข้างเยอะเลย
ร้านเออ อ๋อครับผมนะ
ค่ะ สำหรับ
ร้านน้องนกคือจำหน่ายแบบครอบคลุมมากเลยนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คือสารพัดสารเพเลยดีกว่านะ
ทุกอย่างค่ะแล้วก็ของสวยๆน้องนกก็จะคัดสวยๆมาพัดลมสวยๆของขี้เหร่ก็จะไม่เอาเข้าร้านเลย
อืม มีพัด อ๋อครับผมมีทั้งพัดลมนะครับ
หม้อหุงข้าว
พัดลมหม้อหุงข้าว
ค่ะเตารีด
แล้วนกเดินเดินด้านในนิดนึงนะครับ
ได้ค่ะเอาโซนหน้านี่ก่อนก็ได้ค่ะ
โซนหน้านะครับ
ตอนนี้ค่ะ
นี่อยากได้พัดลมมือสองนะครับมีทุกรุ่น
เนี่ยมีไซส์ตั้งแต่สิบสองนิ้วเนี่ยค่ะ
มีทุกรุ่นทุกไซส์นะครับ
เล็กสุด
นะครับแล้วก็
เนี่ยสามร้อยไม่แพงค่ะ
อ๋อสองสามร้อยนะครับขึ้นราคาขึ้นไปนะ
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มีอันนี้อันนี้ก็จะเป็นมีทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าของใหม่แล้วก็มือสองหม้อหุงข้าวเตารีดเนี่ยอันนี้มือสองทีฟาวอย่างเงี้ยค่ะสวยๆฟิลิปสวยๆอย่างเงี้ยเนี่ยใครจะรู้ว่าเป็นของมือสอง
อืม ใช่ใช่สวยเลยนะครับ
ใช่เพราะว่าบางทีเนี่ยมันเป็นของที่แบบว่าลูกค้าซื้อไปแล้วเขาใช้ไม่เป็นเขาก็
อืม
อ่ามาให้ช่างช่างก็ ทำมาส่งเราขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อครับผมอันนี้อันนี้ก็เป็นมือสองนะครับราคาประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้ก็ถ้าฟิลิปของใหม่เนาะอยู่ที่มันพันกว่าบาทเนาะร่วมสองพันอันนี้ก็ห้าร้อยกว่าบาท
อืมครับ ห้าร้อยกว่าบาทเองนะคือราคาไม่แพงนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็สภาพเราสวยเราคัดสภาพนี่ทีฟาวอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
เนี่ยเนี่ยของมือสองนะคะ
นี่
อันนี้ของใหม่
ครับผมอ๋อ
แต่ของใหม่จะไม่เน้นยี่ห้อว่าราคาถ้าเป็นพวกยี่ห้อพวกเนี้ย ของใหม่เขาสูงอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
เพราะเราขายลูกค้าตลาดกลางกับตลาดล่างแต่ตลาดบนก็ยินดีต้อนรับค่ะ
อืม เออ
<laughs> ก็ก็เริ่มมากันเยอะนะตลาด ลูกค้าลูกค้ากลุ่มบนก็จะเริ่มมาหาซื้อมือสองใช้ประหยัดตังค์เนาะเศรษฐกิจแบบนี้
อ๋อใช่ใช่เพราะว่ามีคนถามถึงเยอะเลยว่า
ค่ะ
อยากมาดูมือสองวัดสวนแก้วอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ มามามากันเยอะแต่ด้วยเศรษฐกิจด้วยก็เงียบๆแต่พอที่มาก็จะมาจาก
อืมนะ
YouTube พี่พจน์เนี่ยนะคะ
<laughs>
ที่เออมาดูซิมันมีอะไร อ่า แล้วก็ได้ของติดไม้ติดมือไป
เนี่ย เนี่ยมีครบเลยหม้อหุงข้าวนะครับหม้อหุงข้าวนี่คือ ต้องใช้ทุกวันอยู่แล้วนะคนส่วนมากนะครับนะ
ค่ะ
อ่าสำหรับคน
เนี่ย อย่างพวกนี้ก็ประกันหนึ่งปี
อ่า
อ่า น้องนกก็จะคัดสินค้าที่แบบประกันให้เยอะๆถ้าเป็นของใหม่นะคะ
อืม อืม
ถ้าเป็นมือสองก็ประกันหนึ่งเดือน
ครับผมนะ
เนี่ยมือสองก็หม้อหุงข้าวชาร์ปเนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะน้องนกจะคัดสวยๆ
ครับ คือเอา
คัดให้ลูกค้าไว้สวยๆเลย
ครับผม
เนี่ย มือสองนะคะ เนี่ย
อืม
ของใหม่ก็เป็นพัน
ตัวนี้ก็ประมาณเท่าไหร่ครับ
อันนี้ก็สี่ร้อยกว่าบาทค่ะใช่ค่ะ
สี่ร้อยกว่าบาทเองนะอืมนั่นแหละถูกมากเลย
นี่ก็เป็นสต็อกค่ะ
นะครับ
แล้วก็เดิน
เอาเดินอ้อมทางนี้ก็ได้
อ่าเดินเอา ร้านเดียวกัน อย่างก็จะเป็นสต็อกของใหม่มือสองสต็อกพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าของใหม่ก็มีมือสองก็มีสวยๆค่ะ
ครับอืม นะครับส่วนมากก็จะเป็นพัดลมเนาะพัดลมกาน้ำกระติกน้ำร้อนอะไรพวกเนี้ยนะครับ
โต อ่า ด้านนู้นได้เลยค่ะไปได้เลยค่ะ
ครับผม นี่นะครับเป็นพัดลม
อ่าร้านเดียวกัน ถ้าสงสัยโทรมาถามก่อนได้
ร้าน
ยกเว้นเออลูกค้าจะโทรมาถามบ่อยค่ะ ถามตู้เย็นกับเครื่องซักผ้าน้องนกไม่มีให้นะคะ
<laughs>
<laughs> อันนั้นเป็นร้านอื่นๆนะคะ
อ๋อครับผมอันนี้
ค่ะถ้าถามตู้เย็นมีไหมเครื่องซักผ้า ราคาเท่าไม่มีไม่มีให้นะคะ
เอาไม่มีไม่มีนะก็คือแบบ
นอกนั้นมีหมดค่ะ
ส่วนมากจะเป็นพัดลมแล้วก็พวกเครื่องเสียงนี่ก็มีนะ
ใช่ค่ะด้านหน้าเลยค่ะ
ลำโพงนะครับ
ชุดเล็กชุดใหญ่
มีลำโพงบลูทูธนะครับลำโพงบลูทูธทั้งเอ่อน่าจะเป็นมือหนึ่งนะน้องนก
เอ่อเครื่องเสียงจะเป็นมือหนึ่งค่ะ ประกันหนึ่งปีก็มีประกันส่วนใหญ่ก็จะประกันหนึ่งปี พวก เอส เค จี พวกเนี้ยค่ะ แบรนด์
นะ
แบรนด์ก็แบรนด์เบาๆนะคะ แบรนด์เราจะไม่ได้ราคาสูงมากเราเราตอบโจทย์ลูกค้ากลุ่มกลางกับ
อืม ครับผม
คนที่งบน้อยอะค่ะ
อืมก็ประมาณนั้นก็คือตอบโจทย์คน
ค่ะ ใช่แล้วก็ทีวีมือสอง
ทีวีนะครับทีวี
ค่ะ ก็จะมีหลายรุ่นเลย
นะครับ
มีมีลูกค้ามาจากพี่พศเขาก็ออเดอร์ไปค่อนข้างเยอะมาจากพี่พศเนี่ย เข้ารีสอร์ทเข้าสิบตัวยี่สิบตัวต้องขอบคุณพี่พศตรงนี้ด้วย
อ๋อ อ๋อ ครับผม
เพราะออเดอร์ก็คือเข้ามาราคากำไรน้อยหน่อย แต่ว่าได้ได้ได้ระบายของออก
โอเคครับเออครับนะครับก็สนใจก็ติดต่อน้องนกนะครับนะ
ต้องขอบคุณ คลิปพี่พศ ได้ค่ะเนี่ยค่ะ มีไซส์ใหญ่ๆก็มีค่ะโทรถามได้เลย
นี่เยอะแยะเลยเครื่องเสียงก็มีพัดลมอ่าหม้อหุงข้าวแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆเรียกว่าที่นี่จิปาถะดีกว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะจิปาถะนะ
หรืออยากรู้อะไรก็โทรมาถามรวมที่น้องนกก็ได้ เดี๋ยวน้องนกจะให้เบอร์เพื่อนๆสมาชิกไปให้
อ๋อ
อ่าเพราะอะไรที่น้องนกไม่มีเดี๋ยวจะให้เบอร์ที่ที่สมาชิกในวัดสวนแก้วแล้วก็ไปคุยกันเอง
ครับ อ๋อ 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 อ๋อได้ได้ได้
ค่ะบริการค่ะ
นะครับวันนี้ก็มาอัปเดตร้านน้องนกอีกรอบหนึ่งนะครับก็คือพูดง่ายๆว่ารวมทั้ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ส่วนมากก็จะเป็นพัดลมเตารีดหม้อหุงข้าวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าทีวีเครื่องเสียงก็มีบ้างนะครับ
อันนี้อย่างพัดลมมือสองโนให้ดูเนี่ยสวยๆเนี่ยเนี่ยรุ่นใหม่ในห้างเนี่ยเป็นพัน
ฮาตาลินะครับ
อ่าอันนี้แค่สามร้อยแปดสิบ
สามร้อยกว่าบาทนะครับ
อย่างเงี้ยค่ะสวยๆอย่างเงี้ยค่ะอ่าเขาจะคัดแต่ของสวยๆเข้า
เออ
เพื่อให้ลูกค้าเลือก
ครับผมสามร้อยกว่าบาทเองนะครับน้องนกเปิดเปิดหน้ากากนิดนึงอยากถ่ายรูป
ใช่ ได้ค่ะ นกก็เพิ่งจะเปิดร้านเมื่อสักครู่นี่เอง
อ๋อเหรอ
ค่ะ
ปกติอยู่ร้านตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงอะครับ
ก็อยู่ร้านจากสิบโมงเป็นถึงห้าโมงเย็นค่ะ
อ๋อนะครับ
เพราะว่าถ้าห้าโมงเย็นก็คือปิดหมดทุกร้าน
อ๋อห้าโมงห้าโมงนี้เริ่มปิดแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะตึกจะปิดเลยค่ะหลวงพ่อท่านจะล็อกข้างล่างหมดเลยแต่ก็คือเหมือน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 กึ่งราชการนะคะ
อ๋อ อืม อ๋อครับผมนะ
ค่ะแต่ก็ร้านก็เปิดตั้งแต่สิบโมงเป็นต้นไปแต่ถ้าเกิดยังไงก็โทรมาถามได้ค่ะ
อ๋อ
ศูนย์เก้าสามสองสองหกเก้าห้าเก้าหกฝากไว้นะคะเบอร์
โอเคครับขอบคุณนะครับน้องนกครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณ